ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Onmyoji ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ 2021 นะครับ หรือว่าวันที่ 21 21 2 21 21 นะครับ ก็วันนี้อาจจะเป็นวันดีของใครหลายๆคนนะครับ ก็ผมก็เห็นแชร์กันเต็มเฟซไปหมดเลยนะครับ 2 2 2 1 2 0 2 1 นะครับ เลขสวยนะครับ เป็นวันเลขสวย <laughs> นะครับ ก็โอเค วันนี้นะครับ วันนี้ มาอยู่กันกับเจ้าตัว Kuro Mujou นะครับเนาะก็ มีหลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามาว่า เอา Kuro Mujou ทำไมต้องเป็น Kuro Mujou ฟาร์ม 28 ยากด้วยบอสนางรำนะครับ ก็อย่างที่ พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่า Kuro Mujou นะครับ ส่วนตัวผมนะ ผม มองว่า Kuro Mujou นะครับ การฟาร์ม 28 ยากเหมาะที่สุดคือบอสนางรำนะครับ ถามว่า บอสกระดูกดำใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า rate การทำ crit damage ของมันอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะเอฟเฟกของ rune บอสกระดูกดำนะครับ เอฟเฟกมันเพียง ตีมอนแรงขึ้น 10% ถ้ามอนตีเรา เราก็จะตีมอนแรงขึ้นเป็น 25% แค่นั้นเองครับ แค่นี้เองนะ มันทำให้ใครหลาย ๆ คนนะครับติดภาพจำว่า skill เดี่ยว หรือ skill ครั้งเดียวต้องเป็น ตัวบอสกระดูกดำนะครับ อย่าง ภาพจำนะครับ อย่างเนี้ยตัวนี้เลยตัวที่ผมจะยกตัวอย่างมาง่าย ๆนะครับ อย่างภาพจำทาโมโมะนะครับ มันใช้ skill เดี่ยวมันใช้ skill หมู่นะครับหนึ่งครั้งคือ skill ที่โจมตีครั้งเดียวอะนั่นแหละ มันใช้ skill ที่ฮิตเดียวนะครับ ต้องบอกว่าฮิตเดียว ปุ้ง แล้ว combo กับเจ้าตัว rune บอสกระดูกดำนะครับ rune บอสกระดูกดำมันทำให้ skill ประเภทเนี้ย แรงค่อนข้างดีนะครับ แล้วทำไมคนถึงภาพจำเป็น rune บอสกระดูกดำเพราะว่า คนติดภาพจำของ rune บอสนำ <laughs> คนส่วนใหญ่นะครับ ยังติดภาพจำของ rune มิตามะบอสนางลำนี้ว่า มิตามะบอสนางลำนะครับ ต้องใส่กับตัวที่โจมตีหลายฮิตอย่างเช่น ตัวของทัมโมโม SP อย่างนี้ ถามว่าถูกไหมก็ถูกครับ เพราะมันโจมตีหลาย hit rune บอสนางลำมันก็ออกหลายฮิตทุกๆ5ฮิต5ฮิต5ฮิต ก็ออกแล้วแต่ ว่าคุณจะตีได้เยอะได้น้อยมันก็ออกตาม เอฟเฟกของ rune มัน นะครับ ทีนี้นะครับทำไม ทุกคนถึงมองข้าม rune บอสนางลำ rune บอสนางลำที่จะเอาเป็นการฟาร์มไปของเจ้าตัว Kuro Mujou ไปนะครับ ก็เพราะว่าทุกคนยังติดภาพจำว่า skill ที่มันฮิตเดียวอย่างเงี้ย ปุ้ม ต้องไปใส่ rune บอสกระดูกดำนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับว่า skill แบบเนี้ยต้องไปใส่กับ rune บอสกระดูกดำเท่านั้นนะครับ เราต้องดู บริบทของด่านนั้นๆด้วยว่าด่านนั้นมันมีอะไร มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ที่จะใช้ rune ตัวไหนได้บ้างนะครับ เนาะพยายามอย่าไปจำแบบนั้นนะครับ พยายามอย่าไปจำว่าเฮ้ย skill แบบนี้แม่งต้องไปใช้ rune บอสกระดูกดำว่ะหรือว่า skill แบบนี้ต้องไปใช้ rune บอสตัวนู้นตัวนี้ อย่าจำอย่างนั้นนะครับ อย่าจำอย่างนั้น พยายามจำว่า rune มันทำอะไรได้บ้างนะครับเอฟเฟกต์มันทำอะไรได้บ้างนะ แล้วก็ตัวละครทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวละคร skill มันเป็นยังไงยังไง ผมอยากจะให้จำตรงนี้กันมากกว่านะครับเนาะเพราะว่าก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีใครหลาย ๆ คนนะครับ ยังจำเป็นว่า rune ของบอสนางรำต้องใส่กับตัวหลายฮิตเท่านั้นนะครับ หรือมิตามะ บอสของบอสกระดูกดำเนี่ยต้องใส่กับ ตัวโจมตีฮิตเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เราต้องดู ในการด่านนั้นๆนะครับ ดูบริบทของด่านนั้นๆ ดูองค์ประกอบของด่านนั้นๆว่า มันมีองค์ประกอบแบบไหน แล้วก็ทำงานยังไงนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึง การเอา Kuro Mujou นะครับ ฟาร์มแบบเร็วกว่าเซเมนะครับ เอ้ย <laughs> ฟาร์มแบบเร็วกว่าตัว Onmyoji ของเรานะครับ ว่า มันต้องใช้ยังไงเนาะก็ เหมือนเดิมครับ ที่ผมจะแนะนำคือ The Best ของการฟาร์มด่าน 28 ของ Kuro Mujou ยังไงก็ไม่พ้น rune บอสนางรำนะครับ เนาะ หรือใคร จะไปใส่ rune เป็น rune บอสกระดูกดำก็ไม่ว่ากันครับ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าใน status ที่เท่าๆกันนะในพลังโจมตีกับ crit damage ที่เท่าๆกัน rune บอสนางรำมันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า rune บอสของกระดูกดำแน่นอนนะครับ ในด่าน 28 นะ เฉพาะด่าน 28 นะครับ เฉพาะด่าน 28 โอเค เราก็มาดู stat กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับที่ต้องมีคือ speed เนาะ เพราะเราจะฟาร์มให้มันเร็วกว่าเซเมนะ เอ้ย เราจะฟาร์มให้เร็วกว่าตัว Onmyoji ของเรานะครับหนึ่งเลย speed ต้องบวกเกิน 128 นะครับ หรือว่าเป็น 128 อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า มัน ไอตอนที่ผมดวนตอนที่ผม คัด rune มา ตอนที่ผมคัด rune มามันจะไอ speed ตรงเนี้ยเหมือนมันจะเร็วกว่านะครับ มันเร็วกว่ายังไงนะครับ ก็มิตามะตรงนี้นะครับ มิตามะตรงนี้มันจะมีตรงของเรื่องของทศนิยมขึ้นมาอยู่นะครับ คุณเห็นปะ 166.10 168.61 163.23 อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดเนี่ยคุณเห็น rune 2อันนี้ปะ163.23 กับ 163.70 ถ้าเกิดเอา 2 อันเนี้ยแล้วไปใส่ในตัวที่ speed เท่ากันอ่ะ มันจะทำงานของเจ้าตัวฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้นะครับ ดูด้วยเลขตาเปล่านะครับ คุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นเลขเท่ากันนะครับ แต่พอจุดทศนิยมเข้ามานะครับ เจ้าตัวระบบนะครับในการทำงานมันจะทำของตัว speed ทางจุด70ก่อนนะครับ แล้วก็มันค่อยมาทำของจุด23เนาะก็เรื่องความเร็วกับ speed ก็ น่าจะรู้เนาะเพราะว่ายังไงเลขที่มันเยอะกว่า หรืออะไรที่มันเยอะกว่ามันต้องทำก่อนอยู่แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคุณได้ speed แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา คือ crit damage นะครับกับ Attack ต้องเป็น Attack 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 เอ้ยต้องเป็น Attack Attack Crit damage นะครับ ห้ามเป็น speed นะ เพราะบางคน บางท่านอาจจะ เอ๊ะฟาร์มเร็วกว่าเซเมกูก็ใส่ speed ช่องนี้มาเลย ใส่มาได้ครับ ใส่มาได้นะ แต่ว่ามันจะ damage ขาด damage มันจะขาดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ต้องทำเป็นออฟรองเนาะต้องเอาออฟรองให้มันบวกเนี่ยให้มันเป็นบวก speed อย่างนี้นะครับเนาะเพื่อบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ยฟาร์มเร็วกว่าเซเมกูใส่ช่องนี้แม่งเป็น speed แม่งเลย ห้ามนะครับ ห้ามนะห้าม คือต้องเอาออฟรองอ่ะให้มันเป็นออฟ speed บ้างนะครับอย่าติด speed มานิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างนี้ โอเค เรามาดูกันนะครับ วิธีการฟาร์มก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยที่ผมบอกนะครับว่า หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานก็เหมือนเดิม คือ มันจะเปลี่ยนแค่ว่า Kuro Mujou กลับมาเร็วกว่าเซเมเองแค่นั้นเองครับ คือยังไงนะครับ ก็ผมจะหยุดก่อน ก็เหมือนเดิมครับ Kuro Mujou skill 3โจมตีศัตรูเลือดมากกว่า 40 เพิ่ม cri เพิ่ม attack 50%จัดไป ปุ้ง damage ขึ้น 4 นะครับ ตัว rune ของบอสนางรำนะครับ สร้างความเสียหาย 5 รอบ รอบต่อไปสร้างความเสียหายพิเศษ เท่ากับ 20%ของ Max HP แล้วก็ไม่เกิน 255 ของพลังโจมตีเรานะครับ ก็ จัดไปปุ้ง เสร็จแล้วใช่ปะ ตรงนี้จบไปนะครับ 4 ฮิต มันสร้างความเสียหายไปแล้ว 4 รอบนะครับ รอบที่ 5 รอบที่ 6 รอบที่ 5 ปรับรอบที่ 6 เอฟเฟกของมิตามะออก เห็นปะเนี่ยครับ มันจะทำให้เจ้าตัว Kuro Mujou นะครับฟาร์ม 28 ยากแบบเร็วกว่าโอเมจิได้ชิวๆนะครับ ชิวๆโอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะขอกด auto เลยแล้วกัน นะ โอเค auto ไป นี่ครับ ก็ถามว่ามัน ฟาร์มเร็วไหม ก็เร็วกว่าหลังเซเมอยู่แล้วครับ เร็วกว่า หลัง Onmyoji อยู่แล้วเนาะว่าการที่คุณจะมารอให้ตัวเซเมมัน buff ดาบมา 30% อ่ะ มันก็อาจจะเสียแอนิเมชันไปหน่อยนะครับ แล้วถามว่ามันฟาร์มเร็วกว่าตัวที่top form ในการฟาร์มด่าน 28 ยากแบบเร็วกว่าตัว Onmyoji ไหม ก็ไม่เท่าครับ มันเร็วไม่เท่าพวกทามาโมะ SSR พวกอูบูเมะ SP พวกเนี้ยมันฟาร์มเร็วไม่เท่านะครับ แต่มันก็ทำให้คุณ ฟาร์มเร็วกว่าปกติแน่นอนนะครับ ฟาร์มเร็วกว่าปกติแน่นอนดู เนี่ย ไม่ต้องรอเซเม buff ไม่ต้องรอตัว Onmyoji เราใช้ skill อะไรทั้งนั้นนะครับ มันฟาร์มเร็วกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่า จะเอาตัวของมันอะไปเทียบกับตัวที่ top ในการฟาร์มอย่างโม SSR กับอูบูเม SP อย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับ แต่มันก็อาจจะทำให้ คนหรือทำให้ใครหลายๆคนนะครับ ที่ไม่มีตัวพวกนั้นหรือว่ามีแล้วแต่ทำมิตามะไม่ถึงนะครับ ก็ ลอง มาปรับเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวคุโระ SR นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ฟาร์มก่อนเซเมได้เหมือนกันนะครับเหมือนกัน แต่แค่ว่าแอนิเมชันในการฟาร์มของมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะสู้ทาโมโมะแบบ บึ้ม skill 3บึ้ม skill 2บึ้ม skill 3บึ้ม skill 2อาจจะแอนิเมชันมันอาจจะไวไม่เท่านะครับ แต่ว่า ความรู้สึกผมว่ามันก็ ยังดีกว่าที่เราไปฟาร์มหลังเซเมนะครับ มันก็ยังดีกว่าเนาะอาจจะแค่เสี้ยววิแค่เสี้ยววิจริงๆนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปฟาร์มด่าน28ยากแบบ จริงๆอ่ะเรามานั่งดูอย่างเงี้ย ความรู้สึกผมมันก็อาจจะ เสี้ยววินะครับ <laughs> มันก็ มีความแตกต่างไหมมีแน่นอนครับ เพราะว่ามันเร็วไม่เท่าไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่า เราเล่นไปอย่างเงี้ย เราเอา Kuro Mujou ไปฟาร์มเร็วกว่าเซเมเงี้ยมันก็โอเคกว่าที่เราจะมาฟาร์มหลังเซเมนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Kuro Mujou นะครับ ในการฟาร์มด่าน28ยากแบบเร็วกว่าเซเมนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ตัว crit damage นะครับ ก็อย่างต่ำนะครับ ก็ให้มัน 290 นะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับ คือ speed นะครับ speed นะครับ บวกอย่างต่ำ27 นะครับ หรือว่า 27 28 นะ เพราะว่า ตัวของ Kuro Mujou นะครับ speed ต้นมันต่ำมากๆนะครับ แต่ว่า มันก็แลกมากับการที่คุณไม่ต้องไปทำ critical ให้ 100 นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็แลกมากับการที่คุณไม่ต้องไปหาออฟรองอ่ะ บวก cri เนี่ยเห็นไหม คุณไม่ต้องไปหาออฟรองบวก cri คุณหาออฟรองบวก speed มาเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยรวมๆกัน หา speed แบบรวมๆกันนะครับ ให้ได้ประมาณ 27 ก็ ความยากความง่ายมันก็ต่างกันนะครับ เพราะว่า อย่างเจ้าตัวทาโมโมะอย่างเงี้ย อย่างเจ้าตัวของเทาโมอย่างเงี้ย speed เริ่มต้นมัน110มันก็เลยจะทำได้ง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว คุโระนะครับ101 101 speed มันค่อนข้างจะช้านะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างมันช้าเลยแหละ ไอ้ speed 101เนี่ยช้ามากๆนะครับ เนาะก็ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับการที่จะเอา Kuro Mujou นะครับฟาร์มด่าน 28 ยากแบบเร็วกว่าเซเมนะครับ ก็ที่แนะนำนะครับก็คือ rune บอสนางรำนะครับ ส่วน rune บอสกระดูกดำถามว่าฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนมาใช้ rune บอสกระดูกดำแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ crit damage นะครับ อย่างต่ำต้อง 320 นะครับ 315 320 นะครับ ถึงจะ one hit kill เจ้าตัวน้องสาวผีดิบตายนะครับ เนาะเพราะว่าอันเนี้ยผมไปลองแล้ว อันนี้คือ speed ผมไม่ได้นะ แต่คือเนี่ย stack มากกว่า rune ของ บอสนางรำของผมอีกเนี่ยที่ผมจัดมา อันนี้ผมจะให้คุณดูที่ Attack กับ crit dam อย่างเดียวนะ เพราะ speed คือเมื่อกี้ผมทำไม่ได้นะ crit dam 295 Attack 801 นะครับ rune บอสกระดูกดำล่ะ crit damage 300 Attack 8,090 เอ้ย8,900 นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่าทำไม ผมไม่แนะนำ rune บอสกระดูกดำนะครับ อันนี้มันช้ากว่าเซเมนะ แต่ว่า ค่าเท่ากันครับ มันมีค่าเท่ากัน สมมุติว่าอันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ สมมุติว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะ โอเค สมมุติว่า Kuro Mujou เป็นตัวเริ่มก่อนเซเมนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่เกี่ยวนะครับ โอเค สมมุติ Kuro Mujou เริ่มก่อนนะ แล้ว ไอการที่คุณใส่ rune บอสกระดูกดำมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่โดนโจมตีนะครับ มันจะไม่ได้เอฟเฟกของ 25% นะครับ มันจะได้แค่ 10% ปึ้ง แล้วคุณก็กระโดดไปสับอีกทีหนึ่งปึ้งปึ้ง เห็นไหม damage มันไม่พอใช้นะครับ damage มันไม่พอที่จะปิดน้องสาวผีดิบนะครับ ทั้งที่ status crit damage กับ status attack เท่ากับ rune ของ บอสนางรำเลยนะ status เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่มัน ทำให้ปิดไม่ได้คือเอฟเฟกของมิตามะมันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้ rune บอสกระดูกดำนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ สิ่งที่แนะนำคือ rune บอสนางรำนะครับ เพราะว่า 28 ยากนะครับ วงเล็บว่าแค่ใดด่านที่ 28 ยากนะ 28 ยากผมแนะนำเป็น rune บอสนางรำมากกว่า คุณก็เห็นปะเห็นปะ เมื่อกี้ นะครับ status เยอะกว่า rune ของ เนี่ย status เยอะกว่าตัว rune ของบอสนางรำ นะครับ status เยอะกว่า crit damage เยอะกว่า แต่ว่าจบไม่ได้นะครับ กับการที่คุณมี status เท่ากัน แต่ว่าเป็น rune บอสนางรำมันจบได้นะครับ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับก็มาเปรียบเทียบให้คิดกันเล่นๆนะครับว่าท่านอยากจะใช้บอสกระดูกดำ อยู่หรือว่า ท่านอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองมาเป็นบอสนางรำนะครับแต่ส่วนตัวผมจะเชียร์บอสนางรำเนาะเพราะว่า มันเงื่อนไขในด่าน28อ่ะมันพอดีเป๊ะกับเจ้าตัวเอฟเฟกของบอสนางรำนะครับแล้วก็มันพอดีเป๊ะกับเจ้าตัวของเอฟเฟกของ skill ของ Kuro Mujou นะครับทุกอย่างมันลงตัว ผมเลยแนะนำเป็น rune บอสนางรำในด่าน 28 ยากนะครับโอเคก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแหละแล้วก็คลิปหน้าเป็นอะไรจะมาทำอะไร กากๆก็ ฝาก <laughs> คลิปหน้าจะมาทำอะไรกากๆก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับผมไปละ ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว